ครับวันนี้นะครับผม อยู่กับผมที่ เซ็นทรัลบางนาครับผมอยู่ที่ เซ็นทรัลบางนาชั้นสามนะฮะ แต่ลงแต่ลงมาชั้นอยู่ชั้นสองแล้วตอนนี้นะครับผมเมื่อกี้เอาพระไปให้เซียนเขาดูนะ พระองค์นี้มันจะเป็นหลวงปู่ไข่ย้อนยุคนะฮะเขาบอกเงี้ยเขาก็เลยยื่นให้ผมเลย นะครับผม ก็ ผมก็ถามเขานะว่านิยมเล่นเหรียญอะไรเขาก็เล่นหลวงพ่อคูณหลวงพ่อทวด หลวงพ่อสดหรืออะไรอย่างเงี้ย นะครับ ถ้ามีเหรียญอะไรถ้าอยากจะปล่อยเงี้ยเขาก็บอกผมอย่างเงี้ยฮะ ก็ตามนี้แหละ นะฮะ ก็ตอนนี้ผมก็เป็นเวลาพักของผมนะฮะเดี๋ยวจะมาหาอะไรชิลๆ เดินเล่นไปก่อนนะฮะก่อนจะไปทำงานนะ สักหนึ่งชั่วโมงนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่ ห้างเซ็นทรัลนะ เดี๋ยวว่าจะไป แวะขึ้นชั้นสามนิดหน่อยว่าจะไปชั้นสี่ชั้นห้าเดินชิวๆนะฮะ ก็ในส่วนของร้านนะฮะ ที่ชั้นสามของ เซ็นทรัลบางนาฮะ ผม ไม่กล้าถือโทรศัพท์ไปแล้วถ่ายฮะเพราะว่าถ้าทำอย่างนั้นมันต้องแบบ ขออนุญาตก่อนแล้วค่อยกดถ่ายใช่ไหมแต่ อย่างเงี้ยผมมาถึงปั๊บเอาพระให้เขาดูเลยเงี้ยแล้วถ้าเกิดผมถ่ายตอนนั้นมันจะดูน่าเกลียด นะฮะ ก็นะครับถ้าเกิดว่า ใครสนใจนะฮะเอาพระมาให้เซียนดูนะ ก็เอามาให้ได้ที่ ชั้นสามนะฮะของ เซ็นทรัลบางนานะครับผม ก็รู้สึกว่าเปิด เปิดเที่ยงเที่ยงครึ่งมั้ง ก็ปิดก็ตามเวลาห้างทั่วไปฮะสี่ทุ่มอะไรเงี้ย นี่ก็มีเหรียญหลวงปู่ไข่ฮะย้อนเหรียญย้อนยุคนะฮะ ให้เซียนเขาดูแล้วนะครับผม เหรียญสวยมากนะครับท่านผู้ชม เห็นแกบอกนะว่าถ้าเกิดมีพระอะไรก็เอามาให้ดูได้ฮะ แต่ตอนนี้ผมยังมี แค่หลวงปู่ไข่นะฮะ ซึ่งมีแค่เหรียญเดียวปึ๊บ ตอนนี้อยู่ชั้นสามนะ เดินเล่นไปเรื่อยๆชิวๆนะฮะหลังจากที่เอาพามาให้เซียนดูนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครมาห้างนะฮะชั้นสาม มันจะอยู่ตรงร้านทองนะฮะถ้ามาทางฝั่ง เอ่อขึ้นสะพานลอยนะ มันจะอยู่ขวาเลยนะฮะ ถ้าขึ้นขึ้นบันไดเลื่อนมาปั๊บ มันจะเจอร้านทองก่อนเสร็จแล้วก็ แล้วขวามือก็จะเป็น เอ่อร้านทองเหมือนกันฮะแต่ว่า ร้านพระมันจะอยู่เยื้องเป็นร้านที่สองฮะแต่แต่ถ้ามองตรงข้ามมันจะเป็นร้านทองแต่ถ้ามองตรงข้างๆก็เป็นร้านทองฮะร้านทองจะมีสามสี่ร้าน ร้านพระก็จะมีแค่ร้านเดียวมั้งหรือสองร้านนี่แหละ สรุปคือร้านทองกับร้านพระมันมันจะอยู่โซนเดียวกันนะฮะ แต่ถ้าเป็นโซนตรงข้ามแบบสุดๆเลยมันก็จะเป็นพวกร้านของกินนะฮะ เดินไปเรื่อยๆ ชิวๆ ก็สำหรับวันนี้พอก่อนนะครับสวัสดีครับ